ใช่ป่ะนี่ถ่าย ปิ๊กปิ๊ก
สวยหวานสวยหวานเรียบร้อย
อะไรวะ
นั่งเยอะทางเอาตัวไม่รอดนั่งเยอะ เข้า
ฟันได้สองคนอ่ะ
เอ้ย ดูคนสุดท้าย อ้าวไหนอ่ะ โกโบ
ดูไข่ดีกว่า ช้อนพี่เร็วช้อน
โอ้ยยิงดูจอ
ถ้าเขาไม่ได้ผ่านไม่เห็นไข่หรอกเราจะสัมผัสเอา
ไม่ยัง50ช็อตไม่ได้เว้ย
ยันลง
ถ่ายคลิปเลยอ่ะ
ถวายความเคารพ
เราคนเดียว
สามีเราด้วย สามเวอร์ชัน
แม่ ทำไม่ได้
เอายังไงคะโกโบเอ้ยใช่อัศมาทางเรื่องชอบเพลงไหนนี้ระหว่างบ้าน
เดี๋ยวเราต้องเลือกเลย
ต้องบอกเวอร์ชันก่อนต้องบอกเวอร์ชันก่อน เวอร์ชันอะไรอ่ะ
แกนะคะเป็นเวอร์ชันของ หน้าค่ะ
ของเราเป็นเวอร์ชันเซ็กซี่แบบเข้มแข็ง สวยๆเท่ๆของเราเป็นเวอร์ชัน อะไรไม่รู้ว่าเขาบอกให้เอาชุดมาก็เออก็ใส่ไปอ่ะ แต่ โอเคนะ
โอเคนะโอเคอยู่นะ
แล้วพี่มาในเวอร์ชันอะไร
เรามาในเวอร์ชันทหาร ที่ญี่ปุ่นโบราณ
เป้าก็ทุกอย่างเนาะ นี่ก็วุ่นวายกับเราเหลือเกิน
แม่ ไม่บอกเรื่องนี้
มันต้องหัวเราะแบบ
นะฮะ
แบบในเขาแฟนนี่
โอ๊ยไม่เอาไม่เอา เอาเป็นว่าแต่ละคนสวยจนสับสนกันเลยว่าไม่รู้ว่าจะเลือกคนไหนนะคะสวยจนประหม่าสวยจนไม่กล้าเข้าใจสวยจนทำใจไม่ได้สวยจน ไม่อยากจะทำ
สวยจนสับสน
จริงๆ จริงๆสวยจนสับสนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่า
ครับ
พี่ต้องทำใจแล้วก็เลือกมาหนึ่งคน
เดี๋ยวต้องเลือกจริงๆเหรอ
เนี่ยเลือกเลยพี่ต้องเลือกเลยไม่ต้องคิดเยอะเลยพี่จริงๆแค่เลือกดูจากการแต่งตัวพี่ก็น่าจะรู้ว่าพี่ต้องเลือกใครอ่ะ
นะคะ
ใช่ไหมไม่เห็นยากเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดเลือกคนหนึ่งแล้วอัมพาริน ยังไง
ก็ตกกันตรงนี้แล้วพี่ไม่มีอะไรมากหรอกพี่ตรงนี้แหละ พี่ต้องเลือก
นะยังไงเนี่ยอยากให้อัมพารินที่ถ้อยคำที่กล่าวให้ดีนิดนึง ที่จะได้แบบตัดสินใจได้ง่าย
อ่ะ
โอเคอ่ะเราจะไปตัวแรกนะคะ ด้วยกันอยู่ด้วยกันด้วยนานนะ
อ่ะคนต่อไป
ไม่มีอะไรมากมีแต่ความจริงใจ
โอ้
โอ้ย
ส่งกันสุดพลังส่งกันสุดพลัง ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
เอาบัญชีมา โอนให้พี่
โอนไว
โอนไวโอนไว
โมบายแล้ว
โมบายแบงกิ้งตอนนี้โหลดใส่มือถือเรียบร้อยแล้วบอกเลขปุ๊บโอนปั๊บเอาพวกเราก็ไม่ต้องทำแล้ว
มาปั๊บ
มาเลย
สบายเลย
สบายนอนอย่างเดียว
หาเลยไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องกินนอน
น้องทำให้ทุกอย่าง
เอาเป็นว่านะน้องเชื่อว่าพี่ขุยเลือกไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย option เยอะมากไม่ว่าพี่แย่ ก็มาฉันแหละพี่ลูกลาก็ ขอโทษนะคะมันตรวจคดีอะไรพิเศษหรือเปล่าถ้าใส่แว่นตาฉันพูดเลยว่านางเป็นโกดังเลย
เพราะคดีที่มาตรวจ ขโมยของ
เฮ้ยใครขโมยของขโมยลิปสติก ป้าฉันไม่ขโมยฉันไปขอทานเขาสิ เขาไล่ฉันเลยทาได้แค่นี้
หาไม่ทัน
เอางี้พูดเลยว่าพี่จะต้องฟังเพลงเสียดายน้องมากๆถ้าพี่ขุยเลือกคนใดที่คู่ควรกับพี่ไม่ได้เดี๋ยวน้องจะพาไปให้เป็นแฟนที่เกตเวย์เนี่ย
ครับ
ช่วยกันเลือกว่าอัมชาลินคนไหนเหมาะกับการเป็นพี่มากที่สุด
อ้าว
ใช่เดี๋ยวเราจะมีคนช่วยเลือกให้เพราะหนูก็เพิ่งอ่านสคริปต์เมื่อกี้นี่แหละ
ครับยังไงดีครับ
แหมอย่างนี้กูก็ไม่ได้อยู่แล้วดิจะเลือกกูล่ะ ต่อเลยอ่ะต่อค่ะอ่ะ
ยังไงดีครับเดี๋ยวคือ
เราต้องไป
เราต้องไป
ใช่นู่นตลาด นู่นอ่ะ
ถามเขาเรื่อง
ใช่แล้ว
ก็คือถ่ายรูปไปแล้วให้เขาเลือก
เดี๋ยวเราไปนู่นเลยจ้ะลุยตลาดเลยจ้ะ
ให้เขาเลือกเลย
ใช้ชี้ต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ให้ชีสเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันทำลายจิตใจมากเลยนะ
เราสองคนได้บอกว่าใครชนะอ่ะ จะได้ถ่าย
เดี๋ยวนะแล้วถ้าคนแพ้ล่ะ
พี่เต๋าคิวปิดไปเลยไหม แต่คิวปิดเลยอ่ะ
พี่เต๋าถ่ายปิดไปเลยไหม ถ่ายปิดไปเลยไหม
คิวปิดเลยไม่งั้นเราต้องล็อกคนชนะ
ล็อกคนชนะ
เราต้องล็อกคนชนะเพราะเดี๋ยวเรา
ให้วิวชนะ
โอ้จัง
ส่วนกู เกลียดท่านาง อันเนี้ยแค่ตรงนี้หลอกนะแต่ตามจริงพี่แย้
เราให้เกียรติเขาไง
ต้องทุกคนต้องเปลี่ยนเขาจริงๆอ่ะ
เราให้เกียรติ เรารับเป็นบิวชนะไป
งั้นหนูก็หัวเราะดิหนูชนะ
ได้
เออ
เยอะเย้ยไปเลย
ได้
ร้องเข้าเต็มเลย แล้วหน้าแบบ เฮ้ยแต่พี่ไม่มีการ์ดนะ
เกลียด
ขออนุญาตนำห้าครับ
ใช่4 3
และแล้ว ธรรมะย่อมชนะอธรรมจริง พูดเลยว่าบริตันตรามีผลจริงๆ
ธรรมะ คือธรรมะอยู่ฝั่งนี้
เอาเหรอ
ธรรมชาติของโทษนะสิ
ฉันก็ทำมาตั้งเยอะได้แค่เนี้ย
แหม
เฮ้ย
และต่อไปนะคะเนื้อเรื่องของโกโบริจะเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
เป็นโกโบริเปลี่ยนจากทหารไปขุดทองแทน
ใช่แล้วค่ะต่อไปเราจะไม่ต้องตามหาทางช้างเผือกแล้วค่ะเพราะเราจะพาไปทัวร์เหมืองทอง
แหม
โอ้ยพอแล้ว
ลำบากใจเหลือเกินผมไม่ขออะไรมากขอแค่ว่าเดือนมาให้ตรงเวลา
เตือนไปตรงเวลาไม่ใช่แกนะหนึ่ง
นะ สิ้นเดือนเนี่ย
โกโบริ หนูมีค่าเทอมยังลูก
น้องมาถึงกับอ้าปาก
พอผู้ยาวไม่เอากล้องอย่าจับค่ะเดี๋ยวดิฉันโดนจับฉันไม่โอเค
โอ้ย
จะสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์
ก็ยินดีกับน้องบิวแม่บ้านมีบุญด้วยนะครับ
ไม่ดิพี่ต้องยินดีกับตัวเองดิได้บิวเป็นเมียพี่นึกออกว่า
หล่อวะ
ใช่ใช่
น้องพี่ต้องยินดี
ยินดีครับ
ถูกทางแล้วถูกทางเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองใช้ชีวิตคู่กันดูเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอย่างไร
ก็อยู่ไปก่อนจะแต่งไม่แต่งค่อยว่ากัน
เอาได้พี่ลองก่อนลองคุณของ
รักแรกต้องลองไปก่อน
เปิดเปลี่ยน
ลุ้นรักนักขุดทอง
อะไรนะ
ลุ้นรักนักขุดทอง
ลุ้นรักนักขุดทอง
ได้ชื่อเรื่องใหม่เป็นภาค 8ภาค8ค่ะของโกโบริภาคใหม่เป็นชื่อตอนว่า รักนักขุดทอง
ก่อนที่แม่บ้านมีหนวดจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้นะคะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่าเทปนี้เป็นเทปที่เรียกว่าวาไรตี้หลากหลายจริงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารแฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่นร้านอาหารของเขานะคะรวมไปถึงแฟชั่นการถ่ายภาพด้วยวันนี้
ใช่แล้ว
ฝากความ
ก็ตื่นตาตื่นใจจริงๆคือทั้งแม่ตามีคนแล้วก็หญิงแย้เนี่ยเราเห็นใน IG เห็นในโลกโซเชียลมาตลอดแล้ววันนี้
ไม่รู้ว่าตัวจริงจะสวยขนาด
ไม่จริงๆตัวจริงแบบว่าเป็นประกายออร่าอย่างใหญ่จริงนะ
หมายถึงว่าภูมิใจ
มีนะ
แต่ไม่ได้หันจริง พูดเล่นน่ารักเหมือนกัน
โอ้ยเห็นในรูปอะเท่แค่ไหนตัวจริงยิ่งเสน่ห์มาก
เขาก็มีความ เนียนแบบไข่มุกดำอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมูดำคุโรบุตะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ
ทำไมเทปนี้มันมีแต่เหล็กมาแล้ว
ไข่มุกแห่งอันดามันไม่แต่ว่าผมภูมิใจแล้วก็สุขมากจริงวันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติให้เราแล้วก็
ก็ถือว่าเป็นมนตามนใจกำลังใจให้กับพิธีกรทั้งคู่นะคะส่วนแขกรับเชิญฝ่ายหญิง อยากพูดอะไรพูด
จบแล้วหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไร
เอาพูดสิ
เสียงดังทำไมเล่า
เ
ไม่คนแรกที่เรามาเรารู้สึกว่า
ออ
เขาเรียกอะไรอะดีกรีความรุนแรงของพิธีกรเนี่ยมันจะไม่แรงขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันรู้สึกว่ามันกำลังจะทะลุแบบ
จุดเดือด
วิทยายุทธ
ก็คือ
โบซึ้งไปแล้วอะ
พูดเลยว่าถ่ายรายการเสร็จแขกรับเชิญกับพิธีกรตบกันแน่นอน
แหลกรวมของแปลกนะ
เฮ้ยไม่ตกจริงเหรอพี่แจ๊
หมายถึงพวกเราด้วย
ใช่ใช่
ไปดี
แหลกของแปลกมาเจอกัน สนุกดีค่ะสนุกดีถ้าชวนอีกก็มาอีก
เย้พูดเลยว่าประทับใจและสำคัญเหมือนกันอ่ะ
ได้แล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะถึงเวลาขายของฝากผลงานให้กับแฟนๆได้ติดตามนิดนึงนะคะกับซิงเกิล
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับซิงเกิลพิเศษที่พี่ลูกตาแล้วก็ผมนะครับที่ร้องกันในภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับในเพลง Cross Love Japanese Version นะครับก็เป็นเพลงที่พูดถึงความซาบซึ้งความยินดีในวันที่เส้นทางของเราห่างกัน ครับ ให้มองกล้องนี้อ่ะ ไม่ได้ ประมาณนี้นะ
แมว
ครับ
งานเลย5 4 3
ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเอาใหม่นะครับ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพลงพิเศษนะครับที่ผมร้องกับพี่ปลานะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยในเพลงที่ชื่อว่า Cross Love Japanese Cross Version นะครับเพลงนี้ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจเนื้อจริงๆเพลงนี้พูดถึงเรื่องราวของความยินดีความปรีดาในวันที่เส้นทางของเราห่างกันอย่างนี้ และจุดที่แบบ cross กันก็คือความสุขที่แบบว่าห่างไกลกันได้เลย ก็เหมาะที่จะเป็นเพลงอาจจะใครอยากจะไปใช้ในงานแต่งงานอย่างนี้หรือว่าร้องให้กับคนรักของคุณนะครับลองไปทำ งานกันด้วยนะครับ
ดอกจันอะไร
ดอกใจ 1 2 3 4 2 8 8สำหรับเพลงละครนะครับ
บ้างของเราบ้าง
ก็ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ฝาก
เดี๋ยวว่า
เดี่ยวของเราปีหน้าเลย ค่ะก็ฝากซิงเกิลนี้ไว้แล้วกันซิงเกิลตอนนี้เป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นเป็นซิงเกิลภาษาไทยแล้วกันเพราะว่าเห็นว่าตอนเนี้ย ทุกวัน เป็นชื่อความเดิมเหมือนกันเป็นชื่อภาษา
ใครที่สนใจก็หาฟังกันได้
ค่ะก็มีก๋วยเตี๋ยวของ
ครับก๋วยเตี๋ยวจากประมาณ3 4เราเรียกว่าเพลงนะครับดอกจัน1 2 3 2 4 5 6ครับฝากด้วยนะครับ
เย้พูดเลยว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งพี่ลุลาแล้วก็พี่ปุ๋ยมากๆเลยค่ะ
ทั้งแม่บ้านแล้วก็ลูกเรือ
ใช่พูดเลยว่าเราสองคนประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกอย่างมาก
โอ้ยโอ้โห แล้วกันลองเตรียมในเรือนของอะไรก็ทำเลยตามสบาย
เรื่องรักนะของเรา
ยังไม่จบ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละครเรื่องนี้กันต่อ
อ่ะเอาเป็นว่าเราต้องขอบคุณสถานที่สวยๆงามเช่นนี้ก่อน
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆเกตเวย์เอกมัย
นะ เย้
เรียกว่า ยกแหล่งช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายทำที่นี่อีกแน่นอนค่ะเพราะมันเป็น อ่ะแล้วใครที่ชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นนะคะ วันที่ 2 พฤศจิกายนเตรียมคิวกันไว้เลยค่ะ เพราะว่าที่เกตเวย์แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีงาน Japan Mania เป็นงานที่รวบรวมการ์ตูนญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่นคอสเพลย์ญี่ปุ่นนะคะมาไว้ในงานเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็น
คนคอสเพลย์
Japan Mania พลาดไม่ได้จริงๆ
อ่ะอาทิตย์นี้พูดเลยว่าเวลาของเราหมดกันไปแล้วก่อนจะจากกันไปกับพวกเรา
ครับ
อาทิตย์หน้าสามารถติดตามเราได้ทางช่อง GMM Music เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา
ครับ
วันอาทิตย์ทางช่อง GMM Channel 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้เราทั้ง 1 2 3 4 ขอลากันไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าหอลงโรงกันแล้ว
ครับ เราจะไปหาอะไรกัน
ใช่ส่วนชะนีสองคนก็ปล่อยตามทาง เอาเป็นว่าเราขอลากันไปก่อนพร้อมไหมพร้อม
นะ อะไรครับ
5 4 3 2 โอเค ที่รักไปกันเถอะ
ไปไหนครับ เราไป กัน
เอาเฮ้ยยังไงยังไง
ไปก่อนนะไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
ต้องเยี่ยม
ศูนย์การค้าดิจิทัลเกตเวย์
ป้าไม่ไม่
เกณฑ์แค่นี้
เกตเวย์เอกมัย
ซ่อมแย่ซ่อมแย่
การค้าเกตเวย์แห่งสมัย แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยเหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ในกรุงเทพเลย
เย้
เร็วๆเลยเราจะได้กลับบ้านแล้วเร็ว
อ้าวแล้วเดี๋ยวไปถามเขายังไงอ่ะ
พอดีอ่ะ
หกพอดีใช่ไหม
5:40
5:40 เลิศไหม
มาเดี๋ยวจะถ่าย
มันไม่เหนื่อยเพราะกินตลอด
ต้องมีแย้อยู่ใช่ไหม
เกินนะ
มองกล้องนะครับอย่ามองตากล้องนะ
โอเคครับ เสร็จเร็วเลยพอเป็นวิวอ่ะ
รีบเลยรีบ
พี่คุย เนี่ย
หน้ามาเท่ๆนะหนึ่ง สอง ครับ